สวัสดีค่ะ บอกต่อกับเปิ้ลไทยลิฟิกนะคะ วันนี้เปิ้ลมาทานอาหารญี่ปุ่นนะคะ จะมาทานราเมงนะคะ มาร้านชื่อ เมนยานูโดบาร์นะคะ อยู่ตรงตึกเดียวกับร้านเกสรร้าน พี่การแฮร์ซาลอนนะคะ เดี๋ยวจะเขียนที่อยู่ไว้บนเหนือคลิปนะคะ ร้านนี้อร่อยนะคะ แล้วก็นี่รายการอาหารอยู่บนนี้ นี่รูปอาหารทั้งหลาย ราคาอาหารจะอยู่ เริ่มจาก 4 ดอลนะคะ ที่เป็นเห็นเมนูบอร์ดตอนนี้นะคะ 11 เหรียญ 10 เหรียญ 12 เหรียญ ราคาจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู บรรยากาศร้านนะ busy ร้านนี้อร่อย รสชาติเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ ร้านอาหารญี่ปุ่นในซิดนีย์มีเยอะ แต่บางร้านเนี่ยรสชาติไม่โอเค แต่ร้านเนี้ยเวลาไปญี่ปุ่นแล้วเนี่ย คือมันไป 3 ครั้งแล้วว่าร้านเนี้ยอาหารรสชาติ คล้ายๆ คือใกล้เคียงกับที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ
มากลางวันแบบนี้นะคะ คนจะเยอะ ส่วนมากก็จะยืนรอไม่เกิน10 นาทีนะคะ เพราะว่าคนที่เขามานั่งเนี่ยเขารีบกินแล้วเขาก็รีบไป ตอนนี้ก็นั่งรออาหารอยู่นะคะ ไม่ช้านะคะ ไม่ช้าไม่เร็วก็โอเคพอ รอได้ นี่คือ ชิราชิตูฟูนะคะ เต้าหู้ทอด นี่ ของโปรดของเปิ้ลนะคะ เพื่อสุขภาพ ทานแล้ว ผิวพรรณดีนะคะ ผิวพรรณไม่เหี่ยวย่น ลดริ้วรอยนะคะ ทานเต้าหู้ ขอโทษนะคะ ถ้าเห็นภาพไม่สวยงาม นี่เต้าหู้ โอ้ ร้อน อร่อย มันมีรสชาติของขิงด้วยนะคะ ขิงมันรสชาติออกเลยอันเนี้ยอร่อย เปิ้ลชอบ ขอโทษนะคะ อาหารอยู่ในปากจริงๆแล้วไม่สมควรจะพูดนะคะ อาจจะสำลักอาหาร ได้นะคะ อันตราย แล้วก็คืออาหารอยู่ในปากนี้ไม่ควรพูดเพราะเนื่องจากมันจะไม่น่ามองนะคะ เดี๋ยวรออาหารจานต่อไปนะคะ
ชามใหญ่อยู่นี่ อันนี้มิโซะ
นี่เป็นรสชาติมิโซะนะคะ ไม่เผ็ด นี่ของเปิ้ลสั่งเต้าหู้ ของเปิ้ลสั่งเป็น อันนี้ของเปิ้ลสั่งเป็นแบบเผ็ดนะคะ เป็นแบบเผ็ดที่มันจะมีสามแบบให้เลือก ก็เลือกชี้อันแรกเลย เพราะคนขายเขาบอกว่าเป็นที่ popular นะคะ นี่ชามใหญ่อยู่ นี่มือเราอย่างนี้นะคะ นี่ ชามใหญ่ใช้ได้เลยนะคะ เอียงหน่อยนะคะ ร้อนร้อนต้องเป่า ขออนุญาตทานให้ดูเพื่ออรรถรส ยั่วยวนนะคะ ยั่วยวนน้ำลาย ขอโทษนะคะ ถ้าเกิดภาพมันไม่สวยงาม มีไข่ด้วยนี่ ก่อน นี่นะคะ มีไข่ให้ด้วย อุ้ยเดี๋ยวไข่หก มีไข่ให้1ฟองนะคะ เดี๋ยวขอปิดวิดีโอแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตทานให้เสร็จก่อนนะคะ บัตรสะสม กิน 20 ครั้ง โอ้โห กินให้ปากพองท้องแตกเลยนะคะ กิน 20 ครั้งก็ฟรี 1 โบนะคะ นี่ ชื่อเมนยานูโดบาร์ เดี๋ยวเปิ้ลจะเขียนที่อยู่ให้ บนคลิปนะคะ ร้านนี้เจ้าของเป็นญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เชฟที่ทำงานในครัวก็ส่วนมากจะเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าในซิดนีย์เนี่ย ร้านอาหารญี่ปุ่นในซิดนีย์น่ะมีหลายร้านที่เจ้าของไม่ใช่ญี่ปุ่น แบบจะเป็นพวกคนเกาหลีอาหารมันก็จะเพี้ยนๆ แต่ร้านเนี้ยรสชาติใกล้เคียงกับที่ Japan เลยนะคะ อยู่ที่ซิดนีย์นะคะ ร้านนี้ไม่ไกลจากไชน่าทาวน์นะคะ
นี่เมนูเนี้ยคุ้มเท่าไหร่อ่ะ 5.90ถ้ามินิ 13.90 เนี่ย แล้วก็ bowl เนี้ยเขาบอกให้เลือกได้ เลือกอันนี้เลือกอันนี้เลือกอันนี้ mini bowl นี่ถ้าเซตเนี้ยคุ้ม
อิ่มแล้วค่ะ ร้านนี้อร่อยนะคะ ถ้าใครอยากจะทานอาหารญี่ปุ่นที่รสชาติใกล้เคียงกับที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ร้านนี้นะใช่เลยนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แชร์ I don't care because I love you ค่ะ บายค่ะ
ไทยลิฟิกข้าวแตนฉีกทุกอารมณ์ ฉีกทุกความรู้สึก ฉีกทุกกฎขนมไทย มีที่ไทยทาวน์ซิดนีย์นะ